มื้อนี้มาบ้านพี่สาว เอาของมาฝากพี่สาว มันลุ้นลุ้น มันย่านเป็นอันบักมี่
อันนี้เจาะเบิ่งเฮ็ดหยังเนี่ย
เอา เจาะเบิ่งเทื่อมีหนอน
อ๋อ โอ้ ได้หลายพูเด้
โอ้ ได้หลายพู บ่แม่นอัน 4 โล 5 โลพุ้นบ่
ปาด ปาด
เออ เป็นเงินอัน 800 900 พุ้นนะ นั่น 5 โลก็ 1,000 พอดี ถ้า 5 โลนะ
โอ้ ห่อไว้คือเก่าบ่ หรือบ่ต้องห่อ
ห่อก็ได้ บ่ห่อก็ได้ ถ้า
บ่ ย่านแมวมาตำ
เออ
ย่านแมวมาตำ ห่อไว้คือเก่าแล้วแมวสิมาตำ
มึงดมมึงยัง หอมยัง
ควันสิหลุดแล้วเด้
หอมยัง หอมบ่ล่ะ
แล้วก็นี่หอม
ถ้าหอมจังผ่า
เออ
พี่ศักดิ์ลาวผ่าเป็นอยู่หรอกมั้ง
บ่ผ่าบ่เป็น ลาวก็มีความพยายามให้เฮ็ดให้เมียกินอยู่ดอก เอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวแมวมันสิแล่นมาตำ